เรียนท่านดำรงชัยเนรมิตตกพงศ์ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ กับผมเดโชวัฒนาพิทักษ์พัฒนาการจังหวัดบุรีรัมย์ ในนามของคณะ ทำงานโครงการพัฒนาสินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยว กิจกรรมการจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ Otop งาน Otop SME ภูมิปัญญาบุรีรัมย์ ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดวันนี้ จังหวัดบุรีรัมย์ได้กำหนดการดำเนิน การจัดแสดงและจำหน่าย Otop และ SME ภูมิปัญญาบุรีรัมย์ในระหว่างวันที่ 25 ถึง 29 มีนาคม 2564 รวม 5 วัน ณ บริเวณลานแสดงสินค้าห้างสรรพสินค้า Taweekit Supercenter อำเภอเมืองบุรีรัมย์ ซึ่งเป็นเวลาคาบเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมบุรีรัมย์มาราธอนวันที่ 27 มีนาคมนี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้ผลิตผู้ประกอบการ Otop ได้รับการพัฒนายกระดับในด้านการบริหารจัดการ ด้านการผลิต การตลาด และการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังเป็นการขยายผลให้กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการ Otop สามารถพัฒนาตนเองและพัฒนา Otop ให้พร้อมสำหรับเป็นสินค้าเพื่อการท่องเที่ยว เป็นสินค้าของฝากของที่ระลึก และสามารถแข่งขันสู่ระดับสากลได้ กิจกรรมในงานประกอบด้วย การจัดแสดงและจำหน่ายสินค้า Otop 2จำนวน 60 บูธ ดังนี้จากผู้ประกอบการชุมนุมท่องเที่ยว Otop นววิถีจังหวัดบุรีรัมย์ 2จากผู้ประกอบการ Otop และภูมิปัญญาของคนบุรีรัมย์ 2การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างผู้ประกอบการและผู้บริโภค 3กิจกรรมส่งเสริมการตลาด 4การจัดแสดงศิลปะวัฒนธรรมอีสานใต้ ศิลปะนักร้องที่มีชื่อเสียง การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากส่วนราชการทุกส่วน ภาคเอกชน สื่อมวลชน ผู้ผลิตผู้ประกอบการ Otop ภูมิปัญญาบุรีรัมย์ผู้ประกอบการจากชุมชนท่องเที่ยว Otop นววิถี และผู้บริหารห้างสรรพสินค้า Taweekit Supercenter ซึ่งเป็นสถานที่ในการจัดกิจกรรมเป็นอย่างดี บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดงานการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้า Otop งาน Otop SME ภูมิปัญญาบุรีรัมย์ขอเรียนกราบเรียนเชิญครับ
ท่านพัฒนาการจังหวัดบุรีรัมย์ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ทุกท่านนะครับท่านผู้บริหารห้างสรรพสินค้า Taweekit Supercenter คุณแม่ปานีโรจนศิลป์วิไลนะครับ ท่านนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวบุรีรัมย์ ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับท่านผู้ประกอบการ Otop กลุ่มประกอบการภูมิปัญญาบุรีรัมย์ ครับจากหมู่บ้านท่องเที่ยว Otop นวัตวิถี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้วันศุกร์สุดท้ายของเดือนมีนาคมนะครับ ก็เงินเดือนออกกันแล้วนะครับก็ไปกดเงินมาใช้ได้นะครับเพราะว่างานนี้มีสินค้านะครับอย่างที่ทางท่านพัฒนาการจังหวัดได้กล่าวรายงานเมื่อสักครู่นะครับเรามา ร่วมกันเพื่อเปิดช่องทางตลาดให้กับกลุ่ม Otop นะครับผลิตภัณฑ์ของคนบุรีรัมย์นะครับได้มา แสดงมาจำหน่ายสินค้าไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมผ้าฝ้ายเสื้อผ้า สำเร็จรูปหรือว่าอาหารนะครับก็มีหลายบูธเรา มาจากทั้งหมดกี่บูธนะวันนี้ ประมาณ60บูธนะครับก็อยู่ด้านหน้าเวทีนี่เองนะครับเดี๋ยวก็ได้ไปดูเมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะครับวันที่25ก็มีการจำหน่ายแล้วเห็นว่ายอดจำหน่ายก็อยู่ประมาณสัก2 ล้านกว่า ใช่ป่ะท่านประธานว่า นะครับก็ขอให้เป็น2 ล้านใน5 วันนะครับในทุกๆเจ้านะครับเพราะว่า ช่วงเวลาที่เรา จัดเนี่ยก็อยู่ในช่วงเวลาที่เราจะต้องเป็นเจ้าบ้าน ในการที่จะต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง มาวิ่งบุรีรัมย์มาราธอนนะครับซึ่งเราเลื่อนมาจากเดือนมกราคมจากมาตรการ จากการที่จะมีการแพร่ระบาดของ โรคไวรัสโควิด -19 เนี่ยนะครับเราเลื่อนมาจากมกรา23 4 มกราแล้วก็มาจากที่แรกก็จะกำหนดวิ่งบุรีรัมย์มาราธอน27 กับ 28 มีนาคม ปรากฏว่ากกต.กำหนดว่า 28 ให้เลือกเทศบาล ก็เลย กำหนดให้วิ่งไปที่ 27 วันเดียวนะครับคือวันพรุ่งนี้ใน 3 ระยะก็คือระยะฟูลมาราธอนที่เขาวิ่งกัน 42.195 กิโล ระยะฮาล์ฟมาราธอนวิ่งกัน 21 กิโลแล้วก็มินิมาราธอน 10 กิโลนะครับส่วนระยะวิ่งกันสนุกสนานที่เขาเรียก fun run ไปวิ่งอีกทีหนึ่งวันครอบครัวที่ 12 เมษายนนะครับก็ถือว่าบุรีรัมย์ kick off งานที่เราจะเปิดบ้านเปิดเมืองต้อนรับนักท่องเที่ยว ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองเนื่องจากมาตรการ การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เนี่ยนะครับมันผ่อนคลายลงไปเยอะแล้วนะครับทราบว่าทาง organize นี่ต้องกักตัว มาจากจังหวัดไหนไม่รู้ นะครับเพราะว่าตอนนี้ทางคณะกรรมการควบคุมโรคนะครับรสคบเนี่ยก็ได้ประกาศพื้นที่จังหวัดคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อก็ประกาศแล้วนะครับว่า บุรีรัมย์ไม่คือจังหวัดไม่มีพื้นที่สีแดงนะครับใครเข้ามาจังหวัดไม่ต้องกักตัวไม่ว่าจะเป็นสมุทรสาครกรุงเทพปทุมธานีนะครับแต่ก็ยังต้องดูแลตามมาตรวจคัดกรองตามมาตรการสาธารณสุขนะครับเรื่องการเว้นระยะห่างการสวมหน้ากากอนามัย นะครับการล้างมือบ่อยๆนะครับการตรวจวัดอุณหภูมินะครับอันนี้ก็ยังต้องถือปฏิบัติโดยเคร่งครัดนะครับ ก็เราก็ยังต้องดำเนินการนี้อยู่แต่ถ้าเกิดไม่ผ่อนคลายนะครับบุรีรัมย์เราไม่เจอผู้ที่ติดเชื้อโควิดมาตั้งแต่มกราคมนะครับก็ขอให้ไม่ติดตลอดไปนะครับเพราะว่าตอนนี้อากาศเริ่มร้อนแล้ว นะครับอากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับก็พรุ่งนี้จะมีนักวิ่งมาวิ่งที่บุรีรัมย์ประมาณเกือบ 30,000 คนนะครับเกือบ 30,000 คนผู้ติดตามครอบครัวกันอีกก็ผมว่าพอๆกันอ่ะครึ่งๆเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่รู้ว่ามีนักวิ่งที่มาจากต่างจังหวัดได้มาเดินชมสินค้าผลิตภัณฑ์ Otop ของเราหรือยัง นะครับเพราะว่า วิ่งพรุ่งนี้เราปรับเวลาจากวิ่งตอนเช้ามาวิ่งตอนกลางคืนนะครับก็จะเป็นสนามวิ่งบุรีรัมย์มาราธอนที่เป็นวิ่ง night run ครั้งแรกของประเทศไทยนะครับ และช่วงนี้ท่านไปไหนมาไหนก็อาจจะเห็น หลายๆหน่วยงานหลายภาคส่วนประดับประดาไฟตามถนนนะครับรวมทั้งกลุ่มกองเชียร์นะครับของพวกเราเพื่อจะต้อนรับเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับเราตรงนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมีการปิดถนน 100% ในเส้นทางวิ่งนะครับก็งั้นก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับว่า นักวิ่งที่จะมาวิ่งควรจะเข้าประตูไหนได้นะครับเพราะว่าตอนนี้หลายสื่อก็ประชาสัมพันธ์แล้วนะครับสื่อสารมวลชนก็ฝากช่วยกันประชาสัมพันธ์ด้วยทั้งนี้เรื่องการดูแลการอำนวยความสะดวกของคนที่มาเที่ยวบุรีรัมย์เราก็อยากได้เงินเข้ามาเที่ยวบุรีรัมย์แล้วมาใช้จ่ายเงินที่บุรีรัมย์ครับเยอะๆงานนี้ก็สอดคล้องกัน นะครับแต่หลังจากงานนี้ไปแล้วนะครับเราก็ยังมีงาน ตั้งแต่วันที่ 6 เมษายนโดยถือเอาฤกษ์เอาชัยวันจักรีนะครับซึ่ง เป็นวันที่ 6 เมษายนนะครับบุรีรัมย์เราถือว่าเป็นเมืองที่ก่อตั้งโดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับรัชกาลที่ 1 เรามี อนุสาวรีย์ของรัชกาลที่ 1 เป็นวงเวียนนะครับตอนนี้ก็ปรับปรุงประดับตกแต่งนะครับใครมาบุรีรัมย์ต้องอย่าไปกราบสักการะแล้วตอนนี้ไปถ่ายรูปกันเต็มเลยนะครับเรามีฉัตร 9 ชั้นจำนวน 360 ต้นประดับประดาไฟสวยงามครับตอนนี้ใครมีญาติพี่น้องใครมาเที่ยวบุรีรัมย์ก็ต้องพาไปถ่ายรูปนอกจากไปกราบไหว้ขอพรแล้วนะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับก็จะมีงานตั้งแต่ 6 เมษายนยาวไปจนถึง 15 เมษายนครับเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ festival นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง งานใหญ่ที่เราจะต้อนรับนักท่องเที่ยวเพราะฉะนั้น พี่น้องที่มีผลิตภัณฑ์สินค้า Otop อยากขายหมดในวันนี้นะครับเก็บเอาไว้ขายในช่วงสงกรานต์ด้วย นะครับก็คิดว่าคนจะมาเที่ยวสงกรานต์กันเยอะนะครับแล้วก็เรามีกิจกรรมมากมายหลากหลายนะครับก็ติดตามได้ทาง สื่อประชาสัมพันธ์ทั้งหลายนะครับวันนี้ก็คิดว่าก็ บ้านอื่นเมืองอื่นเขามีเป็นการเราไม่รู้แต่บ้านนี้เมืองนี้เราเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวต้องการให้เข้ามากินมาพักมาอยู่มาซื้อของบ้านเรานะครับเพื่อจะได้ฟื้นฟูเศรษฐกิจของคนบุรีรัมย์ให้ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับก็ขอขอบคุณทางท่านผู้ว่าการจังหวัดและทีมงานผู้ว่าการอำเภอทุกท่านนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับท่านภาคเอกชนทั้งหลายนะครับกลุ่ม Otop นะครับได้มาร่วมจัดงาน ตามโครงการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ Otop งาน Otop SME ภูมิปัญญาบุรีรัมย์ในวันนี้นะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับขายดิบขายดีนะครับได้ร่ำได้รวยนะครับสุขภาพแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณนะคะท่านดำรงชัยเนรมิตกพงศ์ค่ะเป็นอย่างสูงเลยนะคะและในลำดับนี้ค่ะขอเรียนเชิญนายเดโชวัฒนาพิทักษ์พัฒนาการจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมกับ ผู้บริหารส่วนราชการทุกท่านค่ะเชิญด้านบนเวทีนะคะเพื่อเข้าร่วมการเปิดงานเป็นสักขีพยานค่ะในงานครั้งนี้ เรียนเชิญค่ะ